ยาสีฟันซิสเทมมา เจ็บแล้วไม่จำควิกแสบแสบเข้าเส้น ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟ ใหม่มิซูมิชิมิราจบีมอให้คุณได้มากกว่า The Next Crescendo คุณคือคนต่อไป รายการที่จะพาคุณตามติดทุกกิจกรรมในการสอดแสวงหานักร้องนำคนใหม่ให้กับวงดนตรีคุณภาพอย่าง Crescendo อัปเดตไฮไลท์ประจำวันให้คุณเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรง และเต็มอิ่มกับทุกเรื่องราวของแคมเปญ The Next Crescendo ได้ ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มทางช่อง GMM Music แห่งนี้ สำหรับวันนี้เราจะตาม Crescendo ไปดูข้อสรุปของเพลงเร็ว ที่พวกเขาจะคัดเลือกมาเพื่อใช้เป็นเพลงสำหรับการ Audition ซึ่งกำลังจะมีขึ้นในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ
มีอะไรบ้าง
โจทย์เยอะเพลงเร็วอ่ะประเภทกายกรรมเปียงยาง
เพลงเร็วเรามีอะไรบ้างก่อน เอามาก่อนนะโจทย์มีอะไรบ้าง
อ่อนหวาน
นะ
อ่อนหวาน มันอ่อนไปนิดนึง
อ่อนหวานแล้วก็ continue ไป โอ้โหเอาจริงเหรอ
Continue ยังเดินอยู่เสมอฉันไม่ยอมไม่ใครมาทำให้เราต้องพ่ายแพ้
Legend อะเอา Legend Legend ก็มีหมดอ่ะเยอะแยะหมดเลยเพลงมีแต่เพลงเร็ว
บูมแมลง
บูมแมลงจนแต่เจ๋ง
มา
ทั้งที่รู้
บูมแมลง
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง คว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็ว
บูมแรงน่าสน
เป็นนักร้องอะต้องคิดออก
คนด่าเจ๋งไม่เจ๋ง
ทั้งที่รู้
ทั้งที่รู้ อยู่ ก็ทั้งที่รู้
ถ้าจะเอาให้มันแบบมีกลืนเนอะต้องเป็นเพลงเร็วที่มันร้องยากๆที่มันเป็นฟังที่มันเป็นแบบจังหวะมี
ชัดเจน
syncopation เยอะๆหน่อย
เพลงเร็วส่วนใหญ่แล้ว อย่าว่าแต่เพลงเร็วเลยเพลงทั่วไป ของ คนไทยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การให้ความสำคัญกับ harmony หรือระดับเสียงมากกว่าจังหวะ จะเห็นว่าหลายๆคนเนี่ย ร้องเพลงช้าได้ดีแต่พอเพลงเร็วเนี่ยตายเพราะฉะนั้นเพลงเร็วที่ค่อนข้างร้องยากคือเพลงเร็วที่เป็นจังหวะคล้ายๆ funky มันจะมีโน้ตสั้นโน้ตยาว คือจังหวะร้องแล้วมันต้องค่อนข้างเด้ง groove กับจังหวะผมว่าอย่างเพลงเกี่ยวหรืออย่างเพลงบูมแมลงเนี่ยมันเป็นเพลงที่มันกึ่ง funky การจะร้องเพลงนี้ให้เข้ากันกับ groove ของจังหวะเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องยากพอสมควร
คัดมาเลยสองเพลงมา สองเพลง ฟังหน่อยเพลงเร็วร้องยากๆหน่อย
ผมว่าเกี่ยวอะเราเล่นกันฟังดีนะ
โอเคเคาะเกี่ยวมา
เพลงมันจะเด้งเด้งเต้นเต้นหน่อยอ่ะผมว่าคือมันเป็น character ของ Crescendo ที่ชัดเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ในการเล่นดนตรีแบบ funky เนี่ยเรื่องของ groove เรื่องของการเข้ากันของนักดนตรีกับ เสียงร้องคนร้องเนี่ย ต้องมีความเข้าขากันเป็นอย่างดี ถ้าคุณร้องแล้ว groove ไปกับวงได้ ก็ น่าสนใจไม่น้อย
ร้องให้มันมีอะไรให้ผมเห็นนะว่าเฮ้ยคุณร้องแล้วมันมีอะไรนะเพลงแบบเนี้ยคุณร้องแล้วมันยังมีอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ฟังหน่อยก็จะมีที่น่าสนใจก็มีบูมแมลงเจ๋ง
บูมแมลงเกี่ยวแล้วกัน
ปราบเซียนเลย คือใครที่ จังหวะไม่ดี จังหวะไม่นิ่งเนี่ย แล้วก็จำเนื้อเพลง ไม่ค่อยได้เนี่ย
ถ้าเกิดคนไม่ถนัดเนี่ยเราจะฟังออก ทีว่าเฮ้ยคุณร้องเพลงแบบเนี้ยยังไม่ใช่
เพลงนี้จะเป็นมี part ของเครื่องเป่าเข้ามาเสริมด้วย เสียงร้องที่คุณจะเข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องมีการต่อสู้ เราก็จะดูความแข็งแรงในด้านความแข็งแรงของการร้อง
บูมแมลงเนี่ยเป็นเพลง funky ที่ควบเลยล่ะ เป็นค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นต้องแบ่งวรรคหายใจให้ดี
ช้าสองคือละคร เร็วสองเกี่ยวกับบูมแมลงนั่นแหละ เคาะพัว ตามได้
สมาชิกทั้ง 4 คนของ Crescendo ได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วว่า ทั้ง 4 เพลงนี้เป็นเพลงที่จะบ่งบอกและยืนยันสายเลือด Crescendo ในตัวของผู้ที่เข้ามา Audition ได้เป็นอย่างดี ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ เบื้องหลังแคมเปญ The Next Crescendo ยังมีอะไรให้คุณติดตามอีกมากมาย ซึ่งเราจะมาอัปเดตให้คุณอีกแน่นอนในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ดูในเรื่องของการร้องระดับเสียงแล้วก็ถ่ายทอดความรู้สึก
ยกตกยกตกคือมันแบบมันเป็นชั้นเชิงในเรื่องของดนตรีนะคือคุณต้องกระชับคุณต้องทัน
ติดตามกติกาและสมัครได้ที่ sanamluang มิวสิก Facebook Crescendo Group หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 026699970